ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ได้ปืนแล้ว
เอาดีๆครับ Free Fire ไม่ไม่เอาปืนให้เลยเหรอ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
Double kill.
ไปตรงนั้น
รับทราบ
Triple kill.
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ งานเร็วงานเร็วต้องรีบไป รีบเก็บรีบเก็บ
ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
เกือบหลับว่ะเกือบหลับว่ะ
ศัตรูเลือดน้อยแล้ว
ประเด็นคือจะไปได้ยังไงตามกันไปยาวครับ
พบศัตรูแล้ว
ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
ขอของหน่อย
ไปตรงนั้น
ขอของหน่อย
แล้วเจอตัวเดิมด้วยตัวนี้เก่งจริงว่ะ
Unstoppable!
สวยครับสวยไอตัวนี้ลุงเจอหลายรอบมากเลยเก็บมันไม่ได้สักรอบเลยนะ
Rampage!
สู้ๆทีมสู้ๆ ถ้าได้ได้คิวหนึ่งก็ชุบเพื่อนได้ สถานการณ์ตึงเครียดแม่งเยอะจัด แล้วประเด็นคือมีคนด้วยดิ คราวนี้เองนอนรอเลย
ขอโทษ
ไม่ต้องห่วง
Killing spree.
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ทำไมกดตาร่าอ๋อกดผิดครับกดผิดตื่นเต้นไปหน่อย ทีมบอกว่าตื่นเต้นไปหน่อย กะว่าชุบชุบทีเดียวสี่คนเลยไง ชุบตัวเองด้วยนะสี่คนเนี่ย
ลุงลุงเอาเหรียญไปรวมกับเพื่อนอ่ะลุง มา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 เอาเหรียญกับผมอีกสองร้อยเนี่ย
ลุงทิ้งไว้แล้วนะ ให้ไปตัว
เดี๋ยวลุงเอง
Quadra kill.
เหรียญลุงทิ้งไปแล้วนะ มีร้อยเดียวเนี่ย เฉียดงานเข้า
ลุงมันใต้วอลเหรอ สวยช่วยผมได้นะ
ขอบคุณนะ
Dominating.
อยากได้เงินซื้อไอเทม
Unstoppable.
พบศัตรูแล้ว
งัดเลย งัดเลยนะงัดเลยบนแท่งอ่ะ มีเครื่องดีดไหม สิบเอ็ดตัว
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ เยี่ยมเลย
มันมีเครื่องดีดมันได้เปรียบว่ะ โอ้ รอดรอดกันได้ไงวะเนี่ย นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
รอดกันมาถึงท้ายเกมได้ยังไงเนี่ยเกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับเจ้าบูมนะครับ หัวแคนสาขาสองของลุงหนวดเองครับเจ้านี่ปัจจุบันดูดูแลสาขาสองอยู่นะครับเกมนี้เขาแบกครับ ต้องให้เครดิตเขาแบบเต็มๆไปเลยครับ ก็ณปัจจุบันสาขาสองเปิดรับสมัครลูกแคนนะครับใครสนใจทักมาหาลุงหนวดได้นะครับ ทาง Facebook ทาง TikTok ก็ได้นะครับใครที่สนใจอยากเข้าแคนสาขาสองทักมาได้เลยครับ เปิดรับสมัครลูกแคนอยู่นะครับเน้นอย่างเดียวอย่างที่เคยแจ้งไปทุกครั้งนะครับว่า เน้นแค่คนที่เปิดไมค์นะครับ ส่วนความเก่งหรือความตึงเนี่ยอันนี้เราเราไม่ได้โฟกัสเราไม่ได้สนใจนะครับขอแค่เปิดไมค์ก็เข้าได้เลยนะครับถ้าสนใจก็ทักมาหาลุงหนวดได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ